สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูไก่นะครับ ซึ่ง จะมีปัญหานะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่นะครับ ว่าไก่หลังจากที่มันไม่สบายแล้วนะครับ หรือว่า จูๆนะครับ หน้ามันก็ ซีดนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าไก่หน้าซีดนะครับ ทีนี้นะครับ ไก่หน้าซีดนี่คือมันจะมีหลายแบบครับ บางทีก็อาจจะเกิดจากร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ หรือไม่ก็ มันติดเชื้อมานะครับไม่สบายมานะครับพอหลังจากหายจากการไม่สบายเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ ร่างกายมันก็จะทรุดโทรมนะครับแล้วทำให้เกิดภาวะซีดได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูวิธีนะครับ แบบฉบับการรักษานะครับที่ผมใช้มานะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ผมใช้ออกซี่นะครับ ฉีดนะครับ ติดต่อกันประมาณสัก 3-4 วันนะครับเพื่อฆ่าเชื้อนะครับจากด้านในตัวไก่นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าไก่นี่ มันไม่สบายเป็นเชื้ออะไรนะครับเราก็ใช้ยาตัวนี้ครับเป็นยาครอบจักรวาลครับ หมายความว่า ฆ่าเชื้อนะครับโดยรวมนะครับไม่รู้ว่าไก่มันมีเชื้อด้านในหรือเปล่าครับตัวนี้ก็เป็นยาแก้อักเสบครับชนิดฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้จากปศุสัตว์มานะครับตัวนี้เอาไว้หยอดนะครับเป็น วิตามินครับ แล้วก็กรดอะมิโนนะครับ อันนี้ ประเภทแคลเซียมครับบำรุงครับ อันนี้ เป็นยาลูกกลอนนะครับ นี่ครับจะมีส่วนผสมของประเภทสมุนไพรนะครับ พวกนกครับพวกแมงมุมยักษ์นะครับ หลายอย่างนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นเข็มฉีดยานะครับ ตัวนี้นะครับ คาโตซานะครับตัวนี้เป็นพระเอกนะครับตัวนี้นะครับช่วยให้ไก่นี่ ที่หน้า ซีดนะครับกลับมาแดงเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าไก่หน้าซีดนี่โอกาสหาย มีเยอะไหมนะครับมันแล้วแต่นะครับ บางตัวก็หายเร็วนะครับบางตัวก็หายช้านะครับ อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าซีดเรื้อรังครับ คราวก่อนผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งครับ ตอนนั้นหน้าแทบไม่มีเลือดครับตอนนี้มันเริ่มแดงครับตอนนั้นนี่ขอบปากนะครับเหลืองเยอะนะครับ แต่ตอนนี้นี่หงอนเริ่มแดงมาครับ กินข้าวดีนะครับตอนนี้กินข้าวเก่งนะครับ แล้วก็ดุมสังเกตนะครับ ดุมตัวนี้นะครับเริ่มแดงนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับดุมเริ่มแดงนะครับแล้วก็ หน้าอกนะครับจากที่เหลืองเหลืองเลยนะครับตอนนี้ เริ่มแดงมานะครับเพราะว่าผมได้ ฉีดยาและให้ยาเป็น1ชุดนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาทำคลิปวันนี้อีก1รอบนะครับวันนี้จะมาทำซ้ำนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ฉีดออกซี่นะครับ 0.5 ซีซีผสมน้ำนะครับ นี่น้ำเปล่านะครับนี่ครับ ดูดขึ้นมานะครับเพื่อที่เจือจางยานะครับ ครับเพราะยามันอาจจะเข้มข้นครับ นะครับ ให้มันเจือจาง1 ต่อ 1ครับ ทีนี้ผมจะฉีดออกซี่นะครับเข้าไปใต้ผิวหนังนะครับ หน้าอกนะครับ กดให้ดูชัดๆนะครับ สังเกตตรงนี้เป็นส่วนหน้าอกนะครับตรงนี้นะครับเป็นกระดูกนะครับตรงนี้นะครับ เราก็วัดมานะครับประมาณ1เซนนะครับวัดมานะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ ให้ฉีด ใต้กล้ามเนื้อนะครับ0 จุดประมาณ ไม่ประมาณสักครึ่งเซนนะครับ ครับ ทีนี้เราก็นวดนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็เก็บน้ำนี่ก่อนนะครับ ทีนี้ นี่ครับคาโตซานนะครับฉีดคนละข้างนะครับ สมมติว่าออกซี่ฉีดข้างนี้นะครับคาโตซานต้องฉีดอีกข้างนะครับเพื่อป้องกัน ตัวยามันตีกันนะครับ ครับ นี่ครับ คาโตซานนี่มันจะเป็นพวก วิตามิน B นะครับและจะเป็น มีส่วนผสมของบริษัทนะครับหลายอย่างครับ นะครับเป็นสูตรยาเฉพาะ ของบริษัทเขาเลยนะครับตัวนี้จะทำให้ไก่กินข้าวเก่งนะครับ แล้วก็หน้าแดงนะครับ ช่วยรักษาโรคโลหิตจางของไก่นะครับ ครับทำให้ไก่ร่างกายสมบูรณ์ครับแดงเร็วนะครับตัวนี้ประมาณ1อาทิตย์นะครับฉีด1ครั้งครับ ไม่ควรฉีด ซ้ำกันทุกวันนะครับเดี๋ยวมันไก่จะรับยาไม่ไหวนะครับ 0.5 ซีซีพอนะครับ ไม่เอาเยอะนะครับ ประมาณนะครับ ทีนี้เราก็จับไก่หงายอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับเหมือนเดิมนะครับ จากหน้าอกไก่ตรงนี้นะครับ วัดมานะครับ ตรงกันข้ามกับที่เราฉีดยาตะกี้ประมาณ1 เซนนะครับ แล้วก็นวดนะครับ ทีนี้เราก็ฉีด ครบทั้งสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ ด้านหนึ่งคาโตซานเพื่อการบำรุงนะครับ ทีนี้ เราก็ จะมาทำการบำรุงกันเลยนะครับนี่ครับยาฉีดก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จับไก่พักนะครับ ทีนี้เราก็ให้ยากินเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นยาที่ลูกกลอนนะครับ สมุนไพรนะครับให้2 เม็ดเลยนะครับ นะครับ2 เม็ดนะครับ ต้องการบำรุงนะครับ แคลเซียมนะครับ ตัวนี้เป็น ไบโอแคลนะครับ เม็ดหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ ครับ แล้วตัวนี้ก็ตัวอะมิโนตัวนี้ครับ เราเอาใส่ไว้ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมแบ่งไว้นะครับแล้วก็บีบให้ไก่กินเลยนะครับ อย่าเยอะนะครับ นิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ บำรุงตัวไก่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวสักพัก สักประมาณสัก1 อาทิตย์ครับหน้าตามันก็จะเริ่มแดงมันครับ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับ แต่ถามว่า 100% ไม่ร้อยนะครับ ประมาณ 8-90% นี่โอกาสหายมีเยอะนะครับ บางตัวก็ไม่หายนะครับ แล้วแต่นะครับ เป็นบางตัวไปนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าหน้ามันแดงแดงดูนะครับ ครับงอนแดงครับมีเลือดนะครับนี่ครับ ถือว่าร่างกายมันดีขึ้นมานะครับนี่ครับ สังเกตตรงหงอนนะครับ ครับ ครับมีเลือดลมดีขึ้นมาเยอะนะครับตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาสอนวิธีรักษาไก่หน้าซีดนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้เอาไก่ไอตัวเขียวตัวนี้นะครับ ที่ เป็นโรคหน้าเหลืองนะครับตัวนี้นะครับไก่หน้าซีดนะครับ ครับ วันนี้ก็ มาให้ดูเลยครับนี่ครับ หน้าตาแดงนะครับ นี่ครับ หน้าตาแดงนะครับ ทีแรกนึกว่ามันไม่รอดนะครับ สรุปก็คือมันรอดนะครับก็เลยเอามาขังรวมกับไก่ตัวเมียนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไก่ตัวเขียวนะครับ เขียวออกสานะครับที่ เอาไว้ทำคลิปรอบก่อนนะครับที่ว่า หน้าซีดนะครับจนเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็หน้าก็แดงแล้วนะครับ หน้าแดงนะครับ รอดตายแล้วนะครับไม่ตายแล้วนะครับ ผมก็เอามาขังรวมกับไก่ตัวเมียนะครับให้มันกินอาหารนะครับ กินอาหารกินข้าวเปลือกกับไก่เล็กนะครับ นี่ครับ แต่เรื่องยาต่างๆนี่ก็หยุดหมดแล้วนะครับไม่ให้แล้วนะครับ เพราะว่า ผมให้ยาครบจำนวนนะครับผมให้ยาติดต่อกันประมาณสัก 4-5 วันนะครับ แล้วก็ให้คาโตซานนะครับแล้วก็ยาบำรุงนะครับ นี่ครับ แดงแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไก่ตัวเดียวกับในคลิปที่ผ่านมานะครับที่ผม อธิบายการรักษาไก่หน้าซีดนะครับว่ามัน ต้องให้ยายังไงต้องบำรุงยังไงนะครับนี่ครับนี่ครับ แดงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกะว่าเอามาเช็ดหน้าเช็ดตานะครับแล้วก็เริ่มบำรุงอีกนิดนึงนะครับ ให้มันแดงสดนะครับ นะครับหลังจากคลิป ที่ผ่านมาที่ผมลงไว้คราวก่อนนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนะครับ ครับก็ให้ยาต่อเนื่องไปแค่อีกประมาณสัก 3-4-5 วันนะครับ แล้วก็บำรุงนะครับด้วยคาโตซานที่ว่าไปนะครับแล้วก็บำรุงนะครับมันก็ มาขังรวมกับไก่ตัวเมียนะครับมันก็แดงคนเดียวอัตโนมัตินะครับ นะครับ ไก่เมื่อร่างกายสมบูรณ์ยังไงมันก็แดงนะครับนะครับ ไม่มีเชื้อโรคในตัวนะครับ แล้วก็บำรุงไปด้วยนะครับมันก็แดงเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับนะครับ มา นี่ครับ เป็นตัวเดียวกับตัวในคลิปนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่วันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปเสร็จก็เดี๋ยวจะเอามาเช็ดหน้าเช็ดตานะครับ แล้วก็ให้ยาบำรุงนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ครับให้มันแดงกว่านี้อีกนะครับให้มันสดๆไปเลยนะครับ แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ รอดถือว่า ไก่ตัวนี้รอดตายจากโรคหน้าเหลืองครับโรคหน้าซีดนะครับหน้าจางหน้าเผือดนะครับ หรือว่าไก่ไม่สมบูรณ์นะครับนะครับตัวนี้แดงแล้วนะครับนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามและถามเข้ามาว่าให้ถ่ายคลิป2ว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากรักษานะครับก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับแดงนะครับนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขังไว้กับไก่ตัวเมียนะครับนะครับ ให้มันกินอาหารกับไก่เล็กนะครับ ข้าวเปลือกกับไก่เล็กนะครับแล้วก็ให้มันอยู่รวมกันนะครับแค่นี้ เดี๋ยวมันก็เริ่มแดงนะครับไก่กินดีอยู่ดีครับยังไงเด็กก็แดงนะครับ นะครับ